ดีค่ะ วันนี้ BC warehouse เรากลับมาในโปรเจกต์อลังการค่ะ การสร้างห้องกักตัว 10 หลังจากห้องอเนกประสงค์ของ BC warehouse นะคะ อันนี้เป็นวิธีการทำงานนะคะ ถือว่าเป็นงานใหญ่ของเราเลยนะคะ วันแรกค่ะ จะเป็นการลงโครงสร้างทั้งหมดเลย 10 หลังนะคะ วันนี้เราลงเฉพาะโครงสร้างอย่างเดียวเลยค่ะ อันนี้ก็ลงโครงเหล็กก่อนนะคะ ระหว่างที่ลงก็มีแผ่นหลังคามาส่งด้วยนะคะ อันนี้เราลงโครงเหล็กเรียบร้อย ลงพื้นเรียบร้อยค่ะ ครบทั้ง 10 หลังแล้วนะคะ วันที่2นะคะก็จะเป็นวันของการทำโครงสร้างตัวห้องนะคะ วันนี้ก็เริ่มจากการทำผนังด้านข้างก่อนนะคะ เห็นไหมว่าโครงสร้างของเราเป็นโครงสร้างเบาค่ะ คนงานเรายกกันแค่2คนเท่านั้นเองค่ะ อันนี้ก็เป็นโครงสร้างห้องทั้งหมดนะคะ ต่อไปก็เป็นโครงสร้างด้านหน้าประตูเลยค่ะ ก็จะเริ่มติดตั้งด้านหน้าประตูทั้งหมด แล้วก็ยิงหลังคานะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ออกมา 10 หลังเรียงรายลูกค้าวาง2แถวนะคะ แถวละ5หลังค่ะ สามารถนำห้องอเนกประสงค์ของเราเนี่ยไปประยุกต์ใช้แบบนี้ได้นะคะ ใครที่สนใจก็คือเป็นห้องกักตัวค่ะ ก็คือเป็นห้องพักพนักงานนั่นเองนะคะ ด้านในเนี่ยลูกค้าปูกระเบื้องยางด้วยนะคะ หลังนี้สวยงามมากๆค่ะบอกเลย แล้วก็อยู่สบายด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นห้องควบคุมอุณหภูมิ ลูกค้าติดแค่พัดลมไม่ต้องติดแอร์ก็ได้ค่ะ ห้องตัวอย่างอันนี้ลูกค้าวางเตียง2ชั้นแบบนี้ด้านในเลยค่ะ สวยงามมากๆเลย ใครสนใจติดต่อมาได้เลยนะคะ